อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติมีแด่พี่น้องนักศึกษาทุกท่านนะครับที่กำลังทานอาหารอยู่นะครับหรือว่ากำลังเดินผ่านไปผ่านมานะครับก่อนอื่นก็ขณะที่ตะเกียบของท่านกำลังคีบบะหมี่อยู่นะครับก็ทานได้อย่างต่อเนื่องนะครับไม่ต้องตกใจนะครับผมเมื่อกี้นี้รู้สึกมีคนค้างกันหลายคนกำลังแบบคีบอยู่เฮ้ยเขาพูดอะไรเหรอ <laughs> เขาคือใครมาทำอะไรนะครับก็ก่อนอื่นนะครับขอแนะนำตัวนะครับผมชื่ออาลีอาลิฟนะครับ มาในฐานะของเป็นผู้ร่วมนำเสนอนะครับกับน้องๆชมรม MOD MUSLIM นะครับมจทนี้เองนะครับ คิดว่านักศึกษาในที่นี้หลายคนคงไม่เคยเจอผมแต่คิดว่าอาจารย์บางท่านเนี่ยหรือแม้กระทั่งรองอธิการบดีบางท่านเนี่ยน่าจะเคยเจอผมผมจบที่นี่ครับผมจบวิศวะเครื่องกลครับแล้วก็ถ้าผมจำรหัสไม่ผิดนะครับรหัสของผมคือ สามเก้าศูนย์ศูนย์สี่ห้าแปด นะครับก็รหัสสามเก้าเอ่อไม่รู้ว่าพวกเรามีใครในที่นี้รหัสสามเก้าบ้างไหมครับ <laughs> ไม่มีนะครับมีใครรหัสห้าห้าบ้างช่วยยกมือขึ้นหน่อยครับรหัสห้าห้า
ยกมือยกมือ
รหัสนี้น่าจะอารมณ์ดีนะเพราะรหัส <laughs> มีใครรหัสห้าเจ็ดบ้างยกมือขึ้นหน่อยครับห้าเจ็ดอ่าดีมากก็ระหว่างที่กำลังทานอาหารไปเนี่ยนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่ากิจกรรมในวันนี้นะครับคือกิจกรรมกระบอกเสียงอิสลามนะครับซึ่งประการแรกต้องบอกกับพี่น้องนักศึกษาทุกท่านก่อนนะครับว่าเวลาได้ยินคำว่ากระบอกเสียงแน่นอนครับมันต้องดังแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้ามีคำว่าอิสลามนะครับก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่าคำว่าอิสลามถ้าแปลให้ง่ายนะครับจากคำหมายที่เป็นตัวอักษรภาษาอาหรับเนี่ยแปลกันตรงๆอิสลามก็คือสันตินั่นเองนะครับแสดงว่ากระบอกเสียงอิสลามในวันนี้คือกระบอกเสียงที่เสียงอาจจะดังหน่อยแต่เราจะคุยกันในเรื่องที่เกี่ยวกับสันติด้วยกันนั่นเองนะครับก็อยากจะบอกว่ารู้สึกดีใจที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็บรรยากาศร่มๆแบบนี้เนี่ยนะครับเมื่อสมัยเอ่อสมัยสมัยอะไรดีเนี่ยสมัยผมยังหนุ่มสินะสมัยรหัสสามเก้านะครับมันก็มีแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าตึกนี้ไม่มีนะครับตึกที่อยู่ทางด้านซ้ายมือหรือว่าขวามือของผมเนี่ยนะครับตึกนี้ไม่มีนะครับ แต่ก่อนตรงนี้เป็นหอประชุมนะครับหอประชุมเล็กๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ข้างหน้านี้นะครับจะมีเป็นบ่อน้ำเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีปลาอยู่เยอะมากโอเคครับสิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยนะครับกับพี่น้องนักศึกษาขณะที่กำลังทานอาหารเนี่ยนะครับ ถามอะไรก่อนดีถามคำถามแรกแล้วกันครับน่านกตัวที่บินไปตะกี้นี้บินด้วยความเร็วเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เนี่ยมันไม่ใช่นกแล้วนะครับเอ๊ะรู้สึกถามคำถามยากไปนะครับเอาเรามาถามเรื่องสบายๆกันดีกว่านะครับมีใครที่ผ่านไปผ่านมาเมื่อวานนี้แล้วได้อ่านบอร์ดที่อยู่บริเวณนี้บ้างแล้วครับช่วยยกมือขึ้นหน่อยครับ หนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนห้าหกเจ็ดแปด เก้า ได้ได้อ่าดีมากเก่งมากเก่งมากอ่าเก่งมากโอเคครับคืออยากจะบอกว่าพี่น้องนักศึกษาทุกท่านนะครับรวมถึงคณาจารย์ทุกท่านนะครับเอ่ออาจจะบางคนอาจจะคุ้นเสียงผมนะถ้าฟังไปสักพักหนึ่งเพราะว่า ก็นั่นแหละครับเคยทำงานนะครับร่วมกิจกรรมนักศึกษานะครับกับทางมหาวิทยาลัยนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์การนักศึกษานะครับจะเป็นชมรม MOD MUSLIM หรือเป็นสภานักศึกษานะครับเอาละบอร์ดของเราเนี่ยนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมของนักศึกษาเพราะอะไรครับ คือเราเนี่ยอยากจะบอกบางเรื่องนะครับที่หลายๆคนเนี่ยนะอาจจะเข้าใจผิดอาจจะได้ยินอะไรมาอาจจะไม่ทันได้อ่านหรืออาจจะยังไม่ได้ตรวจสอบนะครับอะไรกันบ้างยกตัวอย่างเช่นทางซ้ายมือของผมเนี่ยนะครับตั้งแต่ตรงนู้นนะครับที่บอกว่าไว้เขาทำไม นะครับก่อการร้ายไหมที่จริงเนี่ยนะครับถ้าหลายๆคนนะครับเห็นหน้าตาของผมแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วถ้าผมไม่จับไมค์ถ้าผมมายืนอยู่เฉยๆ คุณคิดว่าผมน่าจะเป็นยังไงบ้างครับ อ่าตามจินตนาการของตัวเองเลยใช่ไหมครับผู้ชายใส่เสื้อสีขาวยาวๆใส่หมวกมีเขามายืนอยู่เฉยๆไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเลยยืนจ้องยืนมองอย่างเดียวเนี่ยนะครับนะครับน่าจะเกิดปฏิกิริยาบางอย่างกับเพื่อนๆว่าเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเว้ยบินลาเดนมาแล้วอ่า เอาแล้วไอซิสหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยเขาเอากระเป๋ามาหรือเปล่ามีระเบิดหรือเปล่าแต่พอผมจับไมค์พอผมเริ่มพูดรู้สึกว่าผมใช่คนคนนั้นไหมครับ ใช่เหรอครับโอ้ ใจร้ายมากเลย <laughs> ใช่ไหมผมคิดว่าผมใช่ไหม เฮ้ยไอซิสเมืองไทยนี่ว่า ใช่แน่เลยเพียงแต่พูดภาษาไทยชัดแค่นั้นเอง ผมไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายและผมก็เชื่อว่าเราทุกคนในที่นี้ไม่ใช่ผู้ก่อร้ายผู้ก่อการร้าย ทำไมอะครับเพราะผมอยากจะบอกกับทุกๆคนว่าเพียงแค่เห็นภายนอกท่านจะตัดสินใจเพียงจากภายนอกเท่านั้นหรือจริงไหม ถ้าเราได้พูดคุยกันถ้าเราได้ยินถ้าเราได้เห็นน้องๆในชมรมนี้เอ๊ะน้องๆผู้ชายทำไมต้องมีไว้เคราด้วยอะน้องอะเออทำไมผู้หญิงต้องพันผ้าน้องน้องเคร่งครัดมากหรือว่าที่บ้านน้องเขาเขาบังคับน้องมากใช่ไหมน้องถึงต้องใส่ผ้าแล้วต้องมามหาลัยขนาดเข้าไปห้องแลบขนาดเข้าไปที่อะไรนะเข้าไปที่ช็อปอะเวลาต้องทำซีแคมป์อะใช่ครับ น้องๆเนี่ยครับที่เขาจะคุมฮิญาบแบบนี้หรืออาจจะปิดหน้าปิดตาเนี่ยนะครับอย่าเพิ่งคิดอะไรไปนะครับอย่าเพิ่งไปตัดสินใจเขาจากสิ่งที่เราเคยได้ยินมานะครับถ้าเรายังไม่เคยได้ถามเขาแล้วพอถามเขาแล้วจะได้คำตอบที่ประทับใจว่าอะไรครับอ๋อที่หนูแต่งตัวแบบนี้เนี่ยนะเพราะอะไรเพราะเป็นการป้องกันเพราะอะไรหนูอยากปลอดภัยอิสลามเนี่ยเขาแนะนำให้หนูเนี่ยนะแต่งตัวแบบเนี้ยแล้วหนูจะปลอดภัยเพราะอะไรถ้าเวลาหนูเดินไปข้างนอกเนี่ยนะไปในที่ที่มันเปลี่ยวๆเนี่ยนะโอกาสที่จะมีคนมาประทุษร้ายร่างกายเนี่ยนะจะน้อยมากเพราะอะไรเพราะปกปิดส่วนต่างๆของร่างกายทำให้การมองเห็นนะครับการมองเห็นสิ่งที่พึงสงวนนะครับหรือความสวยงามเนี่ยนะครับมันไม่เห็น พอไม่เห็นมันก็เลยไม่เกิดอารมณ์พอไม่เกิดอารมณ์มันก็เลยไม่เกิดการคิดในแง่ร้ายและก็นำไปสู่การกระทำในสิ่งที่เป็นพิษภัยนั่นเอง จริงไหม ผมถามสุภาพสตรีทุกคนเนี่ยนะครับที่นั่งอยู่ณที่นี้นะครับไม่ว่าท่านจะแต่งตัวยังไงก็แล้วแต่เวลาที่ท่านเนี่ยนะวันไหนที่ท่านตัดสินใจนะครับแต่งตัวแบบสวยๆเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นชุดที่ขอโทษนะครับอาจจะเป็นชุดที่สั้นหน่อยนะครับอาจจะเปิดเผยนะครับผิวพรรณของท่านนะครับอาจจะ เดินผ่านนะครับในบริเวณที่ค่อนข้างเปลี่ยวหน่อยเนี่ยนะครับแล้วก็มีผู้ชายนั่งอยู่กลุ่มหนึ่งท่านคิดว่า เขาจะมองท่านไหม ใช่ครับเขามองท่าน ท่านรู้สึกใช่ไหมว่าท่านไม่ปลอดภัย นั่นแหละครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่อิสลามพยายามอยากจะบอกว่าถ้าให้ดีนะงั้นเราแต่งตัวแบบปลอดภัยกันดีไหมแต่งตัวให้แบบปิดส่วนต่างๆของร่างกายของเราและเราจะได้อะไรครับเราจะได้ไม่ต้องถูกจ้องมองและจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อคุกคามเพราะเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นมามากแล้วไม่เชื่อลองถามนักศึกษาเนี่ยนะครับนักศึกษาผู้หญิงก็ได้เวลาที่ออกจากหอพักตอนกลางคืนจะไปเซเว่น ระหว่างแต่งตัวมิดชิดเรียบร้อยกับแต่งตัวแบบไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ ความรู้สึกไม่ปลอดภัยมันเกิดขึ้นภายในหัวใจเพียงแต่ว่าไม่พูดออกมาเท่านั้นเองใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันครับหลายๆเรื่องที่เรานำเสนอในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆนะครับหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของเมื่อศาสนาอิสลามถูกล้อเลียนเนี่ยนะครับท่านครับย้อนกลับไปประวัติศาสตร์นะครับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นเพราะใคร สงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นเกิดขึ้นเพราะใครครับจำได้ไหม อ่าพอคุณคุณอยู่ใช่ไหมครับ เหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวอินเดียนแดงที่เกิดขึ้นในประเทศอเมริกานะครับเป็นฝีมือของใคร เหตุการณ์การฆ่าสังหารหมู่นะครับชาวบริจินในประเทศออสเตรเลียนะครับเป็นฝีมือของใคร เหตุการณ์การจับชายผิวดำเนี่ยนะครับ จากทวีปแอฟริกันนะครับไปค้าทาสในทวีปอเมริกานะครับเป็นจำนวนตั้งเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบล้านคน เป็นฝีมือของใคร เหตุการณ์ที่ระเบิดปรมาณูลงนะครับที่ฮิโรชิมาและนางาซากิเนี่ยเป็นฝีมือของใคร เอ๊ะ กำลังพูดถึงเรื่องอะไรใช่ครับทุกๆเรื่องที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยนะครับคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยที่ ไม่ได้มีมุสลิมหรือมีอิสลามเข้ามาเกี่ยวข้องเลย ไม่มีเลยใช่ไหมครับ แต่เรื่องราวเหล่านี้นะครับบางทีมันถูกบันทึกในประวัติศาสตร์แล้วมันก็ถูกเก็บ ไม่มีการนำมาพูดต่อขณะที่พวกเราเนี่ยนะครับกำลังย้อนไปประวัติศาสตร์ผมอยากจะบอกกับทุกคนครับว่าเหตุการณ์การฆ่าสังหารหมู่ต่างๆนะครับความสูญเสียนะครับของมนุษยชาติที่เกิดขึ้นตั้งมากมายเนี่ยนะครับไม่ได้มีอิสลามเข้ามาเกี่ยวข้องเลยไม่ได้มีมุสลิมเข้ามาเกี่ยวข้องเลย แต่ทำไมยุคสมัยนี้เหตุการณ์รุนแรงต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเราถึงได้ยินและเราถึงเชื่อว่าอิสลามส่งเสริมให้เกิดความรุนแรงมุสลิมเป็นผู้ที่ใช้ความรุนแรงในการทำให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้อยากจะบอกว่าทั้งหมดนี้นะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ คำตอบเดียวครับคืออะไรครับคือสื่อนั่นเอง สื่อในวันนี้ทำให้อะไรครับทำให้ความเข้าใจของทุกๆคนเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยจากความเป็นจริงเยอะมาก ยกตัวอย่างยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นอะไรดียกตัวอย่างเรื่องของเนี่ยครับการล้อเลียนท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับหลายคนอาจจะเข้าใจว่า เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่น่าจะกระทำได้เพราะอะไรก็ในเมื่อสื่อมีเสรีภาพทำไมจะต้องไปปิดกั้นสื่อไม่ให้นำเสนอสิ่งที่สื่อเขาอยากจะนำเสนอ อ่าฟังดูมีปรัชญานะดูเสรีภาพดูมีประชาธิปไตยใช่ครับมันดูน่าสนใจแต่ลองคิดดูนะครับการที่เขาการที่เอาบุคคลที่เป็นที่รักในศาสนาหนึ่งศาสนาใดเนี่ยนะครับมาล้อเลียนกัน แล้วนำเสนออ้างว่าสิ่งนี้เป็นเสรีภาพ มันเกิดขึ้นกับกรณีของศาสนาอิสลามคือเอาเรื่องราวของท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยนะครับแล้วก็มานำเสนอว่าอะไรครับนบีมุฮัมมัดมีภรรยาหลายคนแสดงว่าเป็นคนมักมากในกามนบีมุฮัมมัดเผยแพร่ขยายอาณาจักรนะครับอิสลามออกไปนะครับหลายดินแดนแสดงว่าเป็นคนที่ชอบใช้ความรุนแรง ทั้งทั้งที่นบีมุฮัมมัดมีภรรยาหลายคนเนี่ยนะครับแต่ท่านมีภรรยาที่เป็นหญิงสาวเนี่ยครับหญิงโสดเนี่ยครับที่แต่งงานกับท่านเนี่ยแค่คนเดียว แล้วอะไรครับแล้วภรรยาที่เหลือของท่านเนี่ยนะครับภรรยาหลายๆคนของท่านเนี่ยนะครับเป็นภรรยาที่มีอายุมากเป็นเป็นภรรยาที่เป็นแม่ม่ายและมีลูกติดเอ้า อาหรับที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับทำไมท่านต้องไปแต่งงานกับสตรีที่มีอายุมาก ทำไมท่านต้องไปแต่งงานกับแม่ม่ายทั้งๆที่ระดับคนที่เป็นกษัตริย์หรือเป็นราชาน่าจะมีโอกาสแต่งงานกับบรรดาลูกสาวของเจ้าเมืองต่างๆแต่งงานกับอะไรครับราชินีหรืออะไรที่เป็นหญิงสาวหญิงโสดของเมืองเมืองต่างๆอาณาจักรต่างๆนี่ครับการแต่งงานของนบีมุฮัมมัดไม่ได้เป็นอย่างที่สื่อนำเสนอนบีมุฮัมมัดแต่งงานเพื่ออะไรครับแต่งงานเพื่อที่จะดูแลแต่งงานเพื่อที่จะอุ้มชูไม่ให้สตรีม่ายต้องอยู่ด้วยกับความยากลำบาก ถ้าท่านเชื่อว่านบีมุฮัมมัดเป็นคนที่ชอบใช้ความรุนแรงในการขยายดินแดนใช่ครับดินแดนอาณาจักรอิสลามเนี่ยใหญ่มากในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดนะครับแต่ว่าอะไรครับแต่ท่านเชื่อหรือไม่ครับ คนที่มีฐานะเป็นผู้นำระดับกษัตริย์เนี่ยนะครับเหมือนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ท่านไม่เคยได้กินอาหารเนี่ยนะครับนอกจากน้ำและอินทผลัมเนี่ยนะครับตั้งสามวันติดต่อกัน คนระดับกษัตริย์ไม่มีอาหารกินในบ้านครับมีอะไรครับมีแค่ผลไม้กับแค่อะไรครับแค่น้ำเปล่า นี่ถ้าคนที่เป็นกษัตริย์ที่ชอบใช้ความรุนแรงเนี่ยนะครับ เขาเป็นคนที่มีความรุนแรงจริงเนี่ยเขาไม่น่าต้องใช้ชีวิตแบบนี้เลย กษัตริย์หรือราชาอย่างนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับท่านรู้ไหมครับเขานอนบนที่นอนที่ทำจากอะไร อ่าลองคิดลองคิดเราลองคิดเร็ว เราไม่เคยเห็นนะครับกษัตริย์หรือราชาองค์ใดบนโลกใบนี้นะครับในอาณาจักรนะครับทุกๆอาณาจักรที่ผ่านมาจากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่เคยเห็นกษัตริย์หรือราชาองค์ใดเนี่ยนะครับนอนบนที่นอนที่ไม่นุ่มสบายทุกคนเนี่ยนะครับต้องนอนที่นอนที่เตียงใหญ่นะครับทำจากขนสัตว์นะครับมีมีข้าราชบริพารนะครับเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับทำจากหมอนอย่างดีนะครับขนาดใหญ่นุ่มหนาต่างๆแต่ขออภัยครับนบีมุฮัมมัดเนี่ยนะครับนอนบนที่นอนที่ทำมาจากอะไรครับทำมาจากก้านของต้นอินทผลัมเท่านั้นเองครับ เอาก้านนะครับเอาก้านเอากิ่งไม้ของต้นอินทผลัมนะครับมาสานสานเป็นอะไรครับสานเป็นเสื่อแล้วก็อะไรครับนอนบนเสื่อ นี่เหรอครับคนที่เป็นผู้นำเนี่ยครับ ปกครองดินแดนเนี่ยนะครับที่มีประเทศอะไรบ้างครับซาอุดิอาระเบียอิรักอิหร่านจอร์แดนอ่าอิหร่านยังไม่ถึงตอนนั้นมีส่วนหนึ่งของอิรักเนี่ยนะครับมีจอร์แดนนะครับมีเยเมนมีหลายประเทศใหญ่มากเลยครับ กษัตริย์แบบนบีมุฮัมมัดไม่มีที่นอนเหมือนกับกษัตริย์อื่นนอนบนอะไรครับนอนบนเสื่อที่ทำมาจากกิ่งไม้ นี่ครับมีอีกหลายเรื่องราวครับที่พี่น้องหลายคนอาจจะคาดไม่ถึงนบีมุฮัมมัดเวลาที่ท่านเนี่ยนะครับเห็นสัตว์เนี่ยนะครับมานะครับด้วยความอิดโรยท่านนบีนะครับแบ่งอาหารของท่านเนี่ยให้กับสัตว์ที่อิดโรย เวลาที่มีสตรีเนี่ยนะครับมาขออะไรครับมาขออาหารในบ้านของท่าน แล้วบ้านของท่านมีอาหารนะครับเหลือเพียงแค่ท่านกับภรรยาท่านทานสิ่งที่ท่านบอกกับภรรยาของท่านให้ทำคืออะไรครับแบ่งอาหารให้กับเขาเถิดเพราะอะไรครับเพราะเขาลำบากอ้าวแล้วตัวท่านกับภรรยาล่ะไม่เป็นไร ถ้าเราได้ช่วยเขาอัลลอฮ์ก็จะทรงให้ความช่วยเหลือเรามานั่นเอง หลายเรื่องราวมากมายครับที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อนเกี่ยวกับท่านนบีมูฮัมมัดเพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะนำเสนอกับพี่น้องนักศึกษาทุกท่านนะครับคณาจารย์ทุกท่านว่าเหตุการณ์การล้อเลียนท่านศาสดานะครับศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับถ้าท่านได้อ่านเรื่องราวของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับผมเชื่อว่าท่านจะรู้สึกประทับใจว่าไม่น่าเชื่อเลยว่ามีบุรุษนะครับที่มีความเมตตาเยี่ยงนี้นะครับปรากฏขึ้นบนโลกใบนี้ และที่สำคัญท่านจะรู้สึกว่าท่านจะไม่เห็นด้วยกับสื่อที่นำเรื่องราวของท่านนบีเนี่ยนะครับมาวาดเป็นการ์ตูนล้อเลียนต่างๆนะครับเพราะอะไรครับเพราะถ้าท่านรักบุคคลนะครับผู้เป็นที่นับถือในศาสนาของท่านท่านก็คงรู้สึกเหมือนกับที่มุสลิมทั่วโลกรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมครับ จริงไหมครับยกตัวอย่างนะครับขออภัยนะครับผมไม่ได้เจตนาที่จะทำให้ท่านรู้สึกโกรธนะ ถ้าชาลีเอฟโดเนี่ยนะครับ ฟังดีๆนะถ้าชาลีเอฟโดนะครับไม่ได้เป็นคนวาดการ์ตูนล้อเลียนศาสดามูฮัมหมัด แต่ชาลีเอฟโดวาดการ์ตูนล้อเลียนนะครับวาดการ์ตูนล้อเลียนพระพุทธเจ้า พี่น้องนักศึกษาทั้งมหาลัยครับท่านคิดว่าพี่น้องชาวพุทธทั่วโลกเนี่ยจะมีปฏิกิริยาอย่างไรต่อชาลีเอบโดบ้างครับ รู้สึกเหมือนกันใช่ไหม สำหรับพี่น้องที่นับถือศาสนาคริสต์ครับ ถ้าปรากฏว่าชาลีเอบโดเนี่ยนะครับวาดการ์ตูนนะครับฉบับต่อไปหลังจากที่วาดล้อเลียนท่านศาสดามูฮัมหมัดคือชาลีเอบโดวาดเอา การ์ตูนล้อเลียนเกี่ยวกับพระเยซูเกี่ยวกับศาสนทูตนะครับศาสดาโมเสสเกี่ยวกับบรรดาศาสนทูตในในศาสนาต่างๆเนี่ยนะครับคิดว่าพี่น้องที่นับถือศาสนาคริสต์พี่น้องที่นับถือยิวพี่น้องที่นับถือศาสนาต่างๆท่านจะรู้สึกอย่างไรต่อชาลีเอบโดบ้างครับ รู้สึกเหมือนกันไหมถ้าชาลีเอบโดนะครับวาดการ์ตูนล้อเลียนเจ้าแม่กวนอิมตามที่พี่น้องบางท่านนับถืออยู่รู้สึกยังไงบ้างถ้าชาลีเอบโดวาดการ์ตูนแบบนี้ออกมา ใช่ไหมครับนี่แหละครับคือสิ่งที่เราอยากจะบอกว่า ผมกับพี่น้องชมรมมุสลิมนะครับมหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยนะเราต้องการนำเสนอกระบอกเสียงที่อะไรครับพามาสู่สันติด้วยกันเราต้องคุยกันเรื่องที่อะไรครับ based on อะไรครับความจริงก่อนเราต้องคุยกันเรื่องที่เป็นความจริงก่อนเราจะได้อะไรครับเราจะได้เข้าใจตรงกันว่าอ๋อ ที่ชาลีเอบโดเนี่ยนะเขาทำแบบนี้มาเนี่ยแสดงว่าสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยเขาทำสิ่งที่ไม่ถูก อยากจะบอกว่าการนำเสนอของสื่อและการนำเสนอของนักศึกษาทุกคนเจ้าหน้าที่ทุกคนมหาวิทยาลัยทุกคนใช่ครับเราทุกคนมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นจริงๆเราทุกคนมีเสรีภาพนะเราทุกคนมีสิทธิในการที่จะนำเสนอหรือจะอยากจะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องใดเรื่องหนึ่งนิดนึงหรือเข้าสู่เนื้อหาที่มาจากต้นตอของมันนิดนึงเพื่อที่ท่านจะได้ไม่เป็นอะไรครับไม่เป็นคนที่ ถูกหลอกเพราะอะไรครับฟังเขามาโดยที่ไม่ได้ตรวจสอบสุดท้ายเราก็กลายเป็นคนที่พูดเรื่องโกหกและสุดท้ายคนรอบๆข้างเราก็จะอะไรครับไม่เชื่อถือตัวเราเองกับอันที่สองสิ่งที่อยากจะบอกกับพี่น้องทุกท่านคืออยากให้ทุกท่านก่อนที่เราจะนำเสนออะไรที่เป็นการพาดพิงนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนา ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้นะก่อนที่เราจะนำเสนอเนี่ยนะเราลองถามเขาซะหน่อยว่ามันมีอะไรเกี่ยวข้องเบื้องลึกยังไงบ้างมีอะไรหลังผ้าฮิญาบหรือเปล่ามีอะไรอยู่ภายเบื้องหลังการไว้เขามีอะไรที่อยู่เบื้องหลังการละหมาดมีอะไรที่อยู่เบื้องหลังสิ่งต่างๆเพราะอะไรครับถ้าเราเพียงแค่เห็นเพียงภายนอกแต่เราไม่เคยได้ถามถึงที่มาที่ไปของเรื่องราวนั้นๆถ้าเราไม่เคยถามเลยครับว่าเออน้องนักศึกษาผู้หญิงคะทำไมน้องจะต้องปิดหน้าด้วยเหรอเออน้องนักศึกษาทำไมถึงเวลาเนี่ยตอนเที่ยงแล้วเนี่ยทำไมน้องต้องไปละหมาดทันทีเหรอเออน้องนักศึกษาทำไมถึงช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยน้องกินอะไรไม่ได้เลยเหรอ น้องกินน้ำไม่ได้เลยเหรอเอาเอาสักนิดนึงละกันน้องเดี๋ยวจะได้จะได้จะได้หายหิวหน่อย หลายๆสิ่งนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับดีครับที่พี่น้องหลายๆคนนะครับมีคำถามเกิดขึ้นแต่แต่ ท่านจะหาคำตอบจากแหล่งไหนเท่านั้นเอง ถ้าท่านไปหาจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่ต้นตอท่านอาจจะไม่ได้คำตอบที่ถูกต้องนะ แต่ถ้าท่านไปหาต้นตอนะครับอินชาอัลลอฮ์ท่านน่าจะได้พบกับคำตอบของมันอย่างแน่นอน สุดท้ายนะครับที่อยากจะฝากกับพี่น้องนักศึกษาทุกท่านนะครับอ่าหลายคนในที่นี้น่าจะเรียนสายวิทย์กันเยอะหน่อยเอ่อใครเคยได้ยินทฤษฎีจำลองนะครับทฤษฎีจำลองอะตอมนะครับของดอลตันบ้างยกมือขึ้นหน่อยครับ โอ้โห มีน้อยมากเลยเหรอ เอ่อใครรู้จักทฤษฎีจำลองอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ดบ้างครับยกมือขึ้นหน่อยครับ อ่าเริ่มมีเยอะขึ้นใครเคยได้อ่านนะครับหรือว่าเอาหน้าอ่านหรือไม่ก็คำนวณนะครับก่อนจะเข้ามามหาวิทยาลัยนี้หรือเรียนตอนนี้นะ เกี่ยวกับทฤษฎีจำลองอะตอมนะครับของทอมสันบ้างยกมือขึ้นหน่อยครับ น่าจะมีหลายคนนะแต่อาจจะมีหลายคนไม่ยกมือไม่เป็นไรครับผมพูดเรื่องอะไรเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับความรุนแรงการก่อการร้ายที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับศาสดามูฮัมหมัดนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วมาเกี่ยวข้องอะไรกับทฤษฎีจำลองอะตอมของดอลตันของทอมสันของรัตเทอร์ฟอร์ดของนีลโบโอ้ยของอีกหลายคนเยอะแยะเลยนะครับผมกำลังพูดเรื่องอะไร แล้วผมพูดถึงเขาทำไมไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับชมรม MOD MUSLIM ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับ <laughs> อยากจะบอกว่าทฤษฎีจำลองอะตอมเนี่ยครับที่ผมพูดถึงมาเนี่ยนะครับมันเกี่ยวข้องกับ วันนี้แหละครับเกี่ยวข้องกับอิสลามเกี่ยวข้องยังไงแปลกไหม อ่ะเฉลยครับมันเกี่ยวข้องตรงที่ว่า แฮ่ <laughs> บางคนกำลังมองเลยเฮ้ยเดี๋ยวเราจะฟังเสร็จเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะมา เราอาจจะเรียนวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์หรือวิทยาศาสตร์เคมีอ่าเราน่าจะต้องมาคุยกับคนนี้หน่อยแล้วว่าเขารู้จริงขนาดไหนใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับผมไม่ได้ถามถึงนะครับว่าเอ่อเรื่องของโครงสร้างอะตอมนะครับการจับกรรมจับกันของพันธะโควาเลนต์นะครับพันธะไอออนิกอะไรต่างๆไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นนะครับผมแค่เอาแค่เรื่องเดียวแล้วกันครับทฤษฎีจำลองอะตอมของนักวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ยนะครับที่พวกที่พวกเราได้รู้จักเนี่ยนะครับท่านคิดว่ามันสิ้นสุดปลายทางของทฤษฎีเหล่านี้แล้วหรือยังครับ คิดว่ามันสุดสุดทางของมันหรือยัง อ่าดีมากผมดีใจนะครับที่คำตอบของหลายๆคนบอกใส่หัวบอกว่ายัง เพราะถ้าท่านบอกว่าเชิญครับเดินผ่านได้ครับขอบคุณมากครับ ถ้านักศึกษามหาวิทยาลัยนี้นะครับพยักหน้ากันนะครับหรือบอกว่าใช่เนี่ยนะครับผมว่าจบแล้ว จบมหาลัยนี้จบแล้วเพราะอะไรครับเพราะมหาลัยนี้เนี่ยนะครับและทุกๆมหาลัยที่มีการเรียนวิชาเคมีเรียนวิชาฟิสิกส์ น่าจะต้องตอบคำตอบนี้ว่ายังทฤษฎีจำลองของอะตอมเนี่ยมันยังไม่สิ้นสุดมันยังไม่สิ้นสุดที่ทฤษฎีจำลองอะตอมของกลุ่มหมอกมันจะต้องมีมากกว่านี้อีกเพียงแต่ว่าอะไรครับมันรอเวลาที่พวกเราเนี่ยอาจจะเป็นคนใดคนหนึ่งในที่นี้เนี่ยครับที่จะได้ สร้างทฤษฎีนี้ขึ้นมาหรือเข้าไปค้นพบความจริงว่าอะตอมมันถูกสร้างได้อย่างไร อะตอม ข้างในอะตอม กลุ่มหมอกการเคลื่อนที่ของมัน รายละเอียดของกลุ่มหมอกมันจะไม่จบเพียงเท่านี้มันจะต้องมีการวิจัยมันต้องมีการศึกษาต่อ แต่เรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ที่น่าสนใจมากและบอกแล้วว่ามันเกี่ยวข้องกับชมรม MOD MUSLIM คืออะไรครับ ถ้าท่านศึกษาแล้วท่านพบว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มาก ที่อนุภาคที่มีขนาดเล็กมาก เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา มันเป็นเรื่องที่แปลกใจมากๆที่มันมีการดึงดูดกันมีแรงดึงดูดกันระหว่างอะไรครับระหว่างอนุภาคเล็กๆไม่ทำให้มันเหวี่ยงแล้วก็อะไรครับหลุดออกไปหรือไม่ทำให้มันมีการเหวี่ยงเคลื่อนที่เป็นวงกลมแล้วก็ถูกดูดเข้ามาแล้วก็เกิดปฏิกิริยาบางอย่างเกิดขึ้น ด้วยความบังเอิญ ทั้งหมดนี้ถ้าท่านรู้สึกว่า มันเป็นไปได้อย่างไรที่มันเคลื่อนที่ตลอดเวลามันเป็นไปได้ยังไงที่มันมีแรงดึงดูดระหว่างกันมันเป็นไปได้ยังไงบลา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 ทั้งหมดนี้แหละครับที่เราอยากจะบอกกับท่านว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญเหมือนที่เรากำลังนั่งอยู่ที่ลานวีรชน แล้วรู้ไหมครับว่าเรากำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าไหร่ ลืมไปแล้วหรือเปล่า ผมว่าหลายคนน่าจะยังไม่ลืมนะครับว่าอะไรครับขณะที่เรากำลังนั่งกินบะหมี่ขณะที่เรากำลังหันมาทางนี้ขณะที่เรากำลังถือแก้วน้ำขณะที่เรากำลังเดินอยู่บริเวณลานวีรชน เรากำลังเคลื่อนที่เนี่ยนะครับด้วยกับอะไรบ้าง เรากำลังเคลื่อนที่บนโลกที่หมุนรอบตัวเอง เรากำลังเคลื่อนที่บนโลกที่กำลังโคจรไปตามวิถีโคจรของมัน รอบดวงอาทิตย์ เรากำลังเคลื่อนที่อีกครับในอะไรครับด้วยกับระบบกาแล็กซี่ที่มีการโคจรในระหว่างกาแล็กซี่ด้วยกันใช่ครับเราไม่เคยหยุดนิ่ง ฟังดีๆนะฟังดีๆนะเราไม่เคยหยุดนิ่ง เรายังคงเคลื่อนที่ต่อไป แต่เรื่องที่น่าประหลาดใจมากคือ การเคลื่อนที่ต่างๆเหล่านี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญเลยครับ การเคลื่อนที่ต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้มีการพุ่งชนกันสเปะสปะเหมือนกับอะไรครับเหมือนกับดวงดาวหรือว่าดาวหางที่เราคิดว่ามันจะพุ่งชนกันนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆทั้งหมดนี้มันมีระเบียบของมันมันมีแผนของมันเหมือนที่เรา อ่านวิชาเคมีอ่านวิชาฟิสิกส์แล้วเจอโครงสร้างอะตอมเจอความเป็นระเบียบที่อยู่ในระดับจุลภาค แล้วเจอความเป็นระเบียบที่มีขนาดระดับมหภาคระดับที่ใหญ่มากกว่าโลกของเรามากกว่าดวงอาทิตย์ของเรามากกว่ากาแล็กซี่ของเรา ใช่ครับ ความบังเอิญไม่ได้เกิดขึ้น ความเป็นระเบียบถูกออกแบบไว้เรียบร้อยแล้วด้วยกับใครรู้ไหมครับด้วยกับผู้สร้างนั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากไว้นะครับกับทุกท่านแต่เพียงเท่านี้พี่น้องท่านใดมีคำถามนะครับที่ต้องการจะซักถามนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีของท่านนบีนะครับท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ถูกล้อเลียนนะครับหรือประเด็นเกี่ยวกับการออกแบบอย่างมีระเบียบที่น่าอัศจรรย์มากๆที่ไม่ใช่ความบังเอิญที่บ่งบอกว่าโลกนี้และทุกๆท่านที่นั่งอยู่ณที่นี้มีผู้สร้าง มีพระเจ้า หนึ่งเดียว บริหารออกแบบ แล้วทำให้มันเดินไปตามวิถีทางของมันอย่างสวยงามอย่างยิ่งถ้าท่านมีคำถามนะครับที่ต้องการซักถามก็เชิญซักถามได้นะครับแต่ถ้าท่านยังไม่มีคำถามนะครับหรือว่าไม่กล้าจะถามไม่เป็นไรนะครับฝากน้องๆอ่ะน้องๆนักศึกษาครับทั้งฝั่งผู้ชายผู้หญิงนะครับรบกวนนิดนึงช่วยแจกโบรชัวร์ให้กับพี่น้องอ่านักศึกษาที่นั่งอยู่บริเวณนี้ให้หน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีท่านอาจจะต้องรีบทานอาหารและต้องเข้าไปเรียนต่อวิชาต่อไปใช่ไหมครับโอเคก็ฝากน้องๆช่วยแจกหน่อยแล้วก็ ของที่ระลึกก็นะครับก็แจกเป็นของติดไม้ติดมือนะครับกินบะหมี่แล้วกินน้ำแล้วนะครับกินของหวานสักนิดนึงนะครับที่ทางชมรมเตรียมมานะครับก็จะได้อิ่มเอิบทั้งร่างกายและหัวใจชุ่มชื้นไปด้วยกันนะครับก็ขอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์